ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลอีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กับทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่เข้าไปเดินป่าแล้วก็ได้พบกับมนุษย์ต่างดาวเข้าโดยบังเอิญไม่เพียงแค่นั้นนะครับเขายังพบว่าตัวเองเนี่ยถูกมนุษย์ต่างดาวจับไปทดลองอีกและเขาเนี่ยพยายามพิสูจน์ให้คนอื่นๆนะครับเชื่อในสิ่งที่เขาเจอมาแต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครเชื่อเขาเลยสักคนครับเขานะครับจึงต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อีกทั้งยังถูกตามล่าจากองค์กรลึกลับอีกแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวกันนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ขอเชิญเพื่อนๆนะครับรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Proximity ได้เลยครับ หนังนะครับจะเปิดมาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ณ 阿拉สก้าครับมีชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังขับรถเพื่อเข้าไปในเมืองกับเพื่อนๆของเขาที่ขับรถอยู่ด้านหน้าแต่แล้วจู่ๆนะครับคลื่นวิทยุก็เกิดซ่าขึ้นพร้อมกันกับที่รถเพื่อนของเขานะครับลอยขึ้นสูงแล้วก็ตกลงมาใส่รถของเขาเขาอย่างจังชายคนนั้นนะครับเลยรีบลงจากรถไปดูเพื่อนๆของเขาแต่เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นนะครับก็ได้พบเข้ากับ ยู เอฟ โอ นั่นนะครับทำให้เขาตกใจมากจนรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับจู่ๆเนี่ยเขาก็ขยับตัวไม่ได้แล้วก็ถูก ยู เอฟ โอ ดึงตัวเขาขึ้นสู่ยานทันที ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันครับณแคลิฟอร์เนียหนุ่มน้อยอัจฉริยะนามว่าไอแซคเขานะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ดาวเทียมขององค์กรนาซาซึ่งเป็นพระเอกของเราด้วยเช่นกันเขานะครับได้เดินทางไปทำงานที่นาซาและเมื่อถึงที่ทำงานเนี่ยเพื่อนของเขาเบคนะครับก็ได้ทำคลื่นเสียงส่งออกไปผ่านดาวเทียมเพื่อให้พระเอกเนี่ยค้นหาและก็จับพิกัดมันแน่นอนนะครับว่าพระเอกจับพิกัดนั้นได้เพียงแต่นะครับมันไม่ใช่คลื่นที่เพื่อนของเขาส่งออกไปแต่เป็นคลื่นจากใครก็ไม่รู้ที่แคนาดาทั้งคู่นะครับกำลังจะหาข้อมูลเกี่ยวกับคลื่นที่เขาตรวจเจอนี้เพิ่มแต่ไม่นานนักนะครับทั้งคู่ก็ถูกหัวหน้าเรียกพบเพื่อคุยงานซะก่อน หลังจากเลิกงานนะครับไอแซคอยู่ที่ทำงานต่อเพื่อสืบค้นข้อมูลจากคลื่นที่เขาหาเจอก่อนหน้านี้จนพบว่าคลื่นนี้นะครับเป็นคลื่นที่มีใครบางคนส่งออกมาแต่มันกลับไม่โชว์ตำแหน่งที่แน่ชัดอยู่ดีสุดท้ายนะครับพระเอกก็เลยเดินทางกลับบ้านแทน ในวันต่อมานะครับพระเอกได้ไปหาจิตแพทย์เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพระเอกได้สูญเสียพ่อไปจากนั้นนะครับจิตแพทย์ก็ได้แนะนำให้พระเอกเนี่ยทำวิดีโอไดอารี่เพื่อระบายความรู้สึกออกมาอีกทั้งยังเป็นการบำบัดร่างกายไปด้วย หลังจากนั้นนะครับไอแซคก็ได้ทำวิดีโอไดอารี่ตามที่จิตแพทย์แนะนำเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับเขาได้ขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ได้ทำวิดีโอไดอารี่เช่นเดิมระหว่างที่เขาอัดวิดีโออยู่นั่นเองครับจู่ๆก็ได้มีอุกกาบาตยักษ์ที่ไฟกำลังลุกท่วมเนี่ยตกลงมาใกล้ๆกับที่เขาอัดวิดีโออยู่พระเอกที่เห็นดังนั้นนะครับก็เลยรีบถือกล้องวิ่งไปดูจุดที่อุกกาบาตตกลงมาแต่เขานะครับก็ต้องรีบหลบซ่อนตัวเพราะมีหน่วย ไอ เอส อาร์ พี ถืออาวุธเข้ามาตรวจบริเวณใกล้ๆกับที่ที่พระเอกอยู่ครับและเมื่อหน่วย ไอ เอส อาร์ พี เดินจากไปพระเอกก็ได้รีบออกจากที่ซ่อนไปดูจุดที่อุกกาบาตตกทันที แต่เมื่อไปถึงนะครับมันกลับไม่ใช่อุกกาบาตแต่กลับเป็นยาน ยู เอฟ โอ ขนาดใหญ่พระเอกนะครับได้ถือกล้องถ่ายยาน ยู เอฟ โอ ทันทีแต่ระหว่างที่ถ่ายอยู่นะครับยานนั้นก็ได้หายวับไปต่อหน้าต่อตา จากนั้นนะครับจู่ๆพระเอกก็เสียวสันหลังวาบเขาเนี่ยก็เลยหันหลังกลับไปมองแล้วก็ได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวที่กำลังยืนจ้องมองเขาอยู่ครับไอแซคนะครับค่อยๆยกกล้องขึ้นมาถ่ายไว้อย่างช้าๆก่อนที่มันจะเดินจากไป หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็รีบวิ่งไปทางตรงกันข้ามกับมนุษย์ต่างดาวทันทีแต่แล้วจู่ๆนะครับเขาก็หมดสติลงไปสามวันต่อมานะครับไอแซคได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งที่ไหนสักที่หนึ่งบนภูเขาพร้อมกับกล้องวิดีโอข้างๆตัวครับเขาเลยรีบคว้ากล้องขึ้นมาดูวิดีโอเพื่อยืนยันสิ่งที่เขาได้เจอมาปรากฏว่าภายในกล้องวิดีโอนะครับพบว่าเขาเนี่ยถ่ายติดมนุษย์ต่างดาวจริงๆและก่อนที่เขาจะสลบไปก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองกำลังลอยขึ้นจากพื้นดินครับหลังจากนั้นเนี่ยไอแซคก็ได้กลับเข้าบ้านของตัวเองเขารู้สึกเจ็บแปลกๆที่แขนของเขาและเมื่อเขาเพ่งสมาธิไปที่ทีวีครับทีวีก็กลับหายไปต่อหน้าต่อตาของเขาเสมือนว่ามันหลุดไปอยู่อีกที่มิติหนึ่งที่มองไม่เห็นแต่เมื่อเขาเพ่งสมาธิอีกครั้งทีวีก็กลับมาเช่นเดิม ในวันต่อมานะครับไอแซคได้ไปเอ็กซเรย์แขนที่โรงพยาบาลผลเอ็กซเรย์นะครับปรากฏว่าแขนของเขาเนี่ยมีรอยร้าวที่กระดูกเหมือนโดนตัดตรงเป๊ะจนขาดแล้วก็กลับสู่สภาพเดิมอย่างที่หมอไม่เคยเจอมาก่อนครับ ตัดมาในที่เช้าของวันต่อมานะครับพระเอกก็ได้ไปทำงานเหมือนเดิมแล้วก็ได้เจอกับเบคเพื่อนของเขาพระเอกนะครับรีบแสดงสิ่งที่เขาทำได้เมื่อวันก่อนให้เพื่อนของเขาดูโดยการทำให้แก้วน้ำนั้นหายไปแต่ปรากฏว่าเพื่อนของเขานะครับไม่ได้เห็นแก้วน้ำมันหายไปเหมือนที่พระเอกเห็นและเมื่อเบคนะครับจับไปที่แก้วน้ำนั้นพระเอกก็เห็นแก้วน้ำนั้นเหมือนเดิมครับ ไอแซคนะครับรีบหยิบกล้องวิดีโอที่เขาถ่ายติดมนุษย์ต่างดาวมาให้เบคดูแต่เพื่อนของเขานะครับก็ไม่ได้เชื่อไอแซคเลยนั่นนะครับทำให้ไอแซคเลือกที่จะหยิบกล้องวิดีโอแล้วก็เดินออกจากที่ทำงานไป เมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับพระเอกก็ได้รีบนำวิดีโอจากกล้องเนี่ยต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัดวิดีโอตรงช่วงที่มีมนุษย์ต่างดาวก่อนจะอัพลงบนสื่อออนไลน์ทันทีครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยยอดวิวก็ได้พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนกระทั่งมีนักข่าวเนี่ยโทรศัพท์มาหาไอแซคเพื่อติดต่อขอสัมภาษณ์ทางทีวีฝ่ายพระเอกที่ได้ยินดังนั้นนะครับก็ได้ตอบตกลงที่จะให้สัมภาษณ์ไปหลังจากนั้นไม่นานนะครับพระเอกก็ได้เข้าไปดูอีเมลแล้วก็คอมเมนต์ที่เข้ามาอย่างล้นหลามส่วนใหญ่นะครับมีแต่คนคอมเมนต์ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาโพสต์ลงไปบนสื่ออย่างที่เขาต้องการเลยครับ ในวันต่อมานะครับพระเอกได้เดินทางไปให้สัมภาษณ์ทางทีวีแต่เขาเนี่ยก็โดนนักข่าวยิงคำถามในแง่ลบครับถามถึงว่าทำไมวันนั้นเนี่ยเขาถึงได้มีกล้องอยู่กับตัวเหมือนกับว่าเขาตั้งใจทำวิดีโอนี้ขึ้นมานั่นนะครับทำให้เรื่องนี้เกิดดังขึ้นแล้วก็มีหลายช่องทีวีนะครับได้เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาส่วนใหญ่นะครับนำเสนอว่าไอแซคเนี่ยเป็นคนลวงโลกที่ทำวิดีโอมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาเพื่อเรียกร้องความสนใจเท่านั้น หลายวันต่อมานะครับพระเอกได้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวจนกระทั่งนะครับเขาไปเจอเข้ากับบล็อกเกอร์คนหนึ่งที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปเหมือนกันฝ่ายไอแซคนะครับเลยรีบส่งข้อความติดต่อนัดเจอกันทันที และแล้วนะครับวันที่ไอแซคได้นัดเจอกับบล็อกเกอร์ก็มาถึง เธอนะครับได้เดินเข้ามาหาไอแซคก่อนที่จะแนะนำตัวว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าซาร่าฝ่ายไอแซคนะครับเลยเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาได้ไปสืบค้นเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมา มันนะครับได้มีการพูดถึงยาน ยู เอฟ โอ เนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า เรื่อยมาจนกระทั่งตอนนี้นะครับที่เขาได้เจอเข้ากับตัวเอง ฝ่ายของซาร่าที่ได้ฟังนะครับก็เลยได้บอกไอแซคว่ามีอีกเรื่องคือเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคาวเนี่ยได้ถูกลักพาตัวไปที่阿拉สกาแต่เมื่อเขาเปิดเผยเรื่องราวนี้นะครับเขากลับหายตัวไป ซึ่งก็คือเรื่องราวเมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเองครับแต่ซาร่าเนี่ยจำเรื่องราวไม่ได้เธอเลยจะกลับไปค้นข้อมูลที่เคย save เอาไว้แล้วก็ติดต่อไอแซคอีกทีก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะแยกย้ายกันกลับไป หลังจากนั้นนะครับภาพก็จะตัดมาที่ข่าวณที่แห่งหนึ่งครับในตอนนี้เนี่ยเขากำลังนั่งฟังเสียงของมนุษย์ต่างดาวอยู่และรอบๆตัวของเขานะครับมีวิทยุอยู่หลายตัวและก็ข้อมูลของมนุษย์ต่างดาวแปะเอาไว้อยู่เต็มห้องครับพร้อมกับเครื่องพิมพ์คลื่นเสียงด้วย ตัดภาพกลับมาที่พระเอกอีกครั้งครับเขาเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากซาร่าอีกครั้งเธอโทรมาเล่าข้อมูลเกี่ยวกับคาวไมเนอร์ให้ไอแซคฟังครับก่อนที่จะวางสายกันไปจากนั้นเนี่ยไอแซคก็ได้รวบรวมที่อยู่ของบล็อกเกอร์คนอื่นๆครับที่ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวในอินเทอร์เน็ตมาเพื่อส่งเทปวิดีโอของตัวเองเนี่ยไปให้พวกเขาและออกไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ครับ ระหว่างที่พระเอกส่งจดหมายอยู่ที่ตู้ไปรษณีย์อยู่นั่นเองครับจู่ๆเนี่ยก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับไอแซคอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเขียนบล็อกเกอร์คนหนึ่งแล้วก็อยากเขียนเรื่องราวของไอแซคเขานะครับก็เลยให้นามบัตรไว้กับไอแซคพระเอกนะครับได้รับนามบัตรไว้ก่อนที่จะเดินกลับบ้านของตัวเองไป ในวันต่อมานะครับไอแซคได้ตัดสินใจไปยังที่อยู่ของนักเขียนตามนามบัตรที่ได้ให้ไว้ไอแซคนะครับได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเครื่องจับเท็จแต่แล้วจู่ๆเนี่ยนักเขียนก็ได้เดินออกจากห้องไปปล่อยให้ไอแซคนะครับอยู่ในห้องเพียงคนเดียว ไม่นานนักนะครับก็ได้มีชายร่างใหญ่สองคนบุกเข้ามาในห้องพร้อมจับตัวพระเอกไปฝ่ายของพระเอกนะครับพยายามขัดขืนแต่ก็หนีไม่รอดเพราะโดนยิงยาสลบจากทางด้านหลัง ไม่นานนักหลังจากนั้นครับไอแซคได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในสถานที่ที่เป็นเหมือนห้องทดลองลับเขานะครับโดนจับมัดมืออยู่บนเก้าอี้และพระเอกนะครับมองผ่านกระจกทางประตูออกไปก็ได้เจอกับซาร่าที่ถูกพาไปยังอีกห้องหนึ่งเช่นกัน หลังจากนั้นนะครับทีวีตรงหน้าของไอแซคเนี่ยก็ได้ปรากฏภาพขึ้นเป็นเจ้าหน้าที่เกรฟครับเขานะครับขอความร่วมมือในการทดลองเกี่ยวกับตัวของไอแซคก่อนที่จะเริ่มการทดลองทันทีแต่ไอแซคนะครับก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือเท่าไหร่นักเจ้าหน้าที่เกรฟนะครับได้ถามคำถามเกี่ยวกับคาวไมเนอร์ขึ้นมาแต่ไอแซคเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปพระเอกนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเขานะครับเลยพยายามกระชากแขนของตัวเองจนหลุดออกจากพันธนาการได้และก็รีบวิ่งไปช่วยซาร่าหนีออกไปทันที ทั้งไอแซคพระเอกของเราและซาร่าเนี่ยต้องหนีเจ้าหน้าที่วนอยู่ในสถานที่ลับนี้สักพักครับจนสุดท้ายพระเอกก็ได้ใช้พลังของตัวเองเปิดประตูห้องฉุกเฉินออกแล้วก็หนีออกจากสถานที่ลับนี้ไปจนได้จนได้รู้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังอยู่ที่คอสตาริกานั่นเอง แต่ทั้งคู่นะครับก็ยังหนีไม่พ้นซะทีเดียว เจ้าหน้าที่เกรฟเนี่ยได้สั่งให้ทุกหน่วยออกตามล่าตัวของพระเอกกับซาร่าทันที พวกเขานะครับได้วิ่งหนีไปจนถึงร้านค้าแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้ขอที่อยู่ที่ที่มีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตกับพนักงานครับ ฝ่ายพนักงานเนี่ยก็ได้ให้ที่อยู่ของคนที่ชื่อว่าเซตกับไอแซคไป เมื่อได้ที่อยู่มานะครับพระเอกกับซาร่าเนี่ยก็รีบตรงไปยังที่อยู่นั้นทันที และทั้งคู่เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเซตแต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันมากนักครับ พระเอกก็หันไปเห็นเจ้าหน้าที่ของเกฟที่ตามมาล่าตัวพวกเขาทำให้เซตนะครับพาทั้งคู่หนีไปยังสถานที่ลับของตัวเองทันที ระหว่างที่ไปสถานที่ลับของเซตนะครับ เซตเนี่ยเขาก็ได้เล่าเรื่องราวของหน่วย ไอ เอส อาร์ พี ที่ตามล่าตัวไอแซคกับซาร่าให้ฟัง มันนะครับคือหน่วยงานที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยอวกาศนานาชาติ และมันก็เป็นความลับสุดยอด ซึ่งเซตเนี่ยสามารถแอบเข้าเครือข่ายของพวกมันได้ โดยที่ใช้ระบบแบบแกะรอยไม่ได้ครับ และแล้วนะครับทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ไปถึงสถานที่ลับของเซตจนได้ แต่ต้องรอเซตเซตระบบคอมพิวเตอร์ซะก่อนครับ ระหว่างนั้นเนี่ยซาร่าเลยเล่าเรื่องราวของตัวเอง ว่าเธอเนี่ยเคยได้เจอกับมนุษย์ต่างดาวสมัยเป็นเด็กให้ไอแซคฟังไปพลางๆ จนกระทั่งเซตเนี่ยเรียกทั้งคู่ให้มาหาไอแซคและเซตนะครับสามารถเจาะเข้าระบบหาที่อยู่ของคาวไมเนอร์จนเจอ แล้วก็ต่อสายคุยกับคาวจนได้ครับ ฝ่ายของไอแซคพระเอกของเราเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของตัวเองให้คาวฟังครับ และคาวเองก็ได้เปิดเสียงของมนุษย์ต่างดาวที่เขาแปลงเป็นคำพูดที่ฟังออกให้ทั้งหมดฟัง ได้ความว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมาที่โลกในอีกห้าวัน จากนั้นนะครับคาวก็รีบตัดสายทิ้งทันที ไอแซคนะครับเลยชวนซาร่ากับเซตไปหาคาวทันที เพราะเขาต้องอยู่ตอนที่มนุษย์ต่างดาวมาด้วย หลังจากที่ตกลงกันได้เสร็จสรรพครับ ทั้งสามก็เริ่มออกเดินทางกันทันที แต่ระหว่างที่เดินทางกันก็ไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่ครับ เจ้าหน้าที่ของเกรฟเนี่ยก็ได้ตามมาเจอทั้งสามที่แคนาดาเข้าจนได้ แล้วก็ได้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นบนรถไฟครับ แต่ทั้งสามเนี่ยก็สามารถเอาชนะเจ้าหน้าที่ของเกรฟมาจนได้ จนกระทั่งทั้งสามเนี่ยก็ได้เดินทางไปถึงสถานที่ลับของคาวครับ มันนะครับเป็นบ้านกลางป่าใหญ่ที่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่เต็มรอบบ้าน ฝ่ายของคาวเนี่ยรีบนำอุปกรณ์มายิงเข้าที่แขนของทั้งสามคนครับ เพื่อที่จะปิดอุปกรณ์ติดตามตัวทุกคนก่อนพาเข้าบ้าน พร้อมทั้งบอกว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมาถึงที่นี่ในอีกสองวัน เพราะทั้งสามเนี่ยมาถึงที่นี่ไวกว่าที่คิด หลังจากนั้นนะครับทั้งหมดก็ได้อยู่ในบ้านของคาว เพื่อรอวันที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมาถึงพร้อมทั้งคุยเรื่องราวต่างๆนานามากมายรอเวลากันไปด้วยครับและแล้วนะครับวันที่รอคอยก็มาถึงมนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้โผล่มาที่บ้านของคาวจริงๆมนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้เข้ามานั่งคุยกับทั้งสี่คนผ่านเครื่องเปลี่ยนเสียงที่คาวแปลงเป็นภาษาครับ ฝ่ายของมนุษย์ต่างดาวนะครับได้เล่าว่าพวกเขาเนี่ยมายังโลกมนุษย์เพื่อศึกษามนุษย์ครับเพราะมนุษย์เนี่ยมีออร่าที่วัดได้และยังถามไอแซคอีกว่ารู้จักมนุษย์คนนี้ไหมซึ่งนั่นก็คือพระเยซูครับเขานะครับมีส่วนในการสร้างทุกสรรพสิ่ง หลังจากนั้นนะครับซาร่าก็เลยถามมนุษย์ต่างดาวว่าทำไมเธอถึงเจ็บแขนมนุษย์ต่างดาวนะครับเลยให้ซาร่ายื่นแขนมาแล้วก็ได้ใส่เครื่องตัดแขนบนแขนของซาร่าครับจากนั้นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นำเครื่องติดตามออกจากแขนของซาร่าพร้อมทั้งนำเครื่องติดตามออกจากแขนของไอแซคด้วยเช่นเดียวกัน แต่แล้วระหว่างที่นำเครื่องติดตามออกจากแขนของไอแซคอยู่นั่นเองครับเจ้าหน้าที่เกฟและทุกหน่วยของเขาเนี่ยก็ได้มาถึงที่บ้านของคาวพร้อมกับอาวุธปืนเจ้าหน้าที่เกฟนะครับเรียกให้คาวออกไปพบแต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยอะไรกันมากนักเจ้าหน้าที่เกฟนะครับก็ได้สั่งยิงคาวจนตาย ฝ่ายของซาร่าที่เห็นแบบนั้นนะครับเธอก็รีบออกมาดูคาวทันทีแล้วก็โดนยิงตายไปด้วยอีกคนเจ้าหน้าที่เกฟนะครับเลยจะยิงทุกคนในบ้านทิ้งตามไปด้วยกันเป็นเวลาเดียวกันนะครับกับที่พระเอกเสร็จสิ้นการนำเครื่องติดตามออกจากแขนเสร็จมนุษย์ต่างดาวนะครับได้บอกพระเอกว่าให้ใช้สัมผัสโฟกัสสิก่อนที่มนุษย์ต่างดาวจะหายตัวไปครับ หลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ใช้พลังของตัวเองแต่ที่ตัวของทุกคนแล้วก็นำทุกคนออกไปอีกที่มิติหนึ่งครับทำให้เจ้าหน้าที่เกฟและคนอื่นๆเนี่ยมองไม่เห็นเสมือนทั้งสี่คนเนี่ยหายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ไม่นานนักนะครับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ได้สัมผัสตัวของคาวและซาร่าทำให้ทั้งคู่เนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตาย หลังจากนั้นหกเดือนผ่านไปครับพระเอกกับซาร่าเนี่ยได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ด้วยกันพวกเขานะครับใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไปส่วนเซตกับคาวนะครับได้ทำงานให้กับหน่วยงานใต้ดินด้วยกันสุดท้ายนะครับเกฟก็ถูกไล่ออกจากหน่วย ไอ เอส อาร์ พี แล้วหนังนะครับก็ได้ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Proximity ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจประเด็นหลักของหนังเนี่ยทำให้เราอยากจะติดตามรู้เรื่องราวเรื่องลึกนะครับว่าพระเอกของเราเนี่ยมีพลังได้ยังไงหรือว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยต้องการจะทำอะไรกับพวกเขากันแน่และหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ห้าเต็มสิบคะแนนครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ